เรื่องเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่งานมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน วันนี้นะคะมินนี่จะพาคุณผู้ชมมาเที่ยว มาชิม มาช็อป น่ารัก กับงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ หรือว่า เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเป็นงานที่รวบรวมเอานวัตกรรมแนวคิดนะคะ ด้านความยั่งยืนเกี่ยวกับโลกแล้วก็สิ่งแวดล้อมรวมไปถึงสังคมด้วยนะคะ มาที่นี่นะคะ ครบจบในที่เดียวเลยค่ะ ที่บริเวณฮอห้า หกนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงาน เอส เอ็กซ์ ที่คนที่มาเดินในงานเนี่ยรอดูกันทุกปีนะคะ โซนนี้คือโซน Food Festival ค่ะ ในปีนี้เนี่ยเขาเนรมิตสถานที่ได้สวยมากๆนะคะ มาในธีม Back to the Future อาหารเพื่ออนาคตค่ะ ที่นี่ก็จะรวบรวมนะคะ ร้านอาหารอร่อยๆนะคะ จากทั่วไทยเลยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ร้านค้านะคะ รวมไปถึงมีอาหารอร่อยจากเชฟชื่อดังมาให้คุณผู้ชมได้ชิมด้วยภายในงานนี้ค่ะ ฮอนี้นะคะมีทั้งของคาวของหวานนะคะ เดินให้ทั่วค่ะ เพราะว่าร้านอร่อยเยอะนะคะ อย่างร้านนี้เลยดังมากสรินทิพย์ขนมเบื้องไทยตลาดพลูเขาจะเป็นขนมเบื้องแบบโบราณนะคะ ก็คือจะไม่ได้แบบมีครีมมีอะไรอย่างนี้เนาะ จะเป็นแบบไข่ ขอบคุณค่ะ นี่เลย ไอศครีมมะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ จากร้านหมูแดงอัมพวา น้ำปลาหวานนี่คือแบบ รสเข้มข้น กินกับไอศครีมมะม่วงเบาเนี่ยคือเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเข้ากันอร่อยมากนะคะ แปลกดีค่ะ นี่มาลองกันได้นะคะ ในโซน บี ของ Food Fest ค่ะ อร่อยมาก ใครที่ดูแล้วนะคะ อยากจะมาเที่ยวงาน เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มินแนะนำนะคะว่าให้มากันทั้งครอบครัวเลยค่ะ เพราะว่าเดินก็ได้ทั้งวันแล้วก็เดินก็ได้ทุกโซนนะคะ มีทั้งโซนของผู้ใหญ่ โซนของเด็กนะคะ มีโซนสินค้า โซนของกิน งานนวัตกรรมต่างๆ รวบรวมไว้แล้วในงานนี้นะคะ งานจัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ หก ตุลาคมค่ะ เริ่มเปิดตั้งแต่ สิบ โมงไปจนถึง สอง ทุ่มเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถเดินทางมาได้ง่ายๆนะคะ ด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถยนต์ส่วนตัวนี้ก็มีที่จอดรถเช่นเดียวกันค่ะ มาเที่ยวกันได้เลยค่ะ ที่งานนี้นะคะ Sustainability Expo สองพันยี่สิบสี่ หรือว่างานมหกรรมด้านความยั่งยืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนค่ะ